คืนละเท่าไหร่
จี พี เอส พาไปไหนไม่รู้ ที่รู้คืออยู่กลางหมู่บ้านสักอย่างที่มีแต่ ป่าป่าป่า สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาที่จังหวัดสระบุรีที่อำเภอชะอมนะครับ เพราะว่ามันมี งานเกี่ยวกับขายของเกี่ยวกับแคมปิ้งก็เลย จะมาดูว่า มีอะไรบ้างซื้ออะไรกลับไปบ้างดี แล้วก็เมื่อกี้ระหว่างทางอาจจะเห็น teaser ไปแล้วบ้าง ว่า Google Map พาเราไปที่ไหนก็ไม่รู้ผ่านไปใน หมู่บ้านเล็กๆ ข้างๆทางก็มีแต่ป่า โอเค ตอนนี้ใกล้ถึงงานแล้วครับ เดี๋ยวเป็นไงเราไปดูกัน ว่ามีอะไรบ้างนะ ยังไม่ทันถ่ายอะไรเลยครับ เจอของเลย <laughs> ซื้อก่อนเลย ได้เสาตะเกียงมา เราจะไม่ได้ไปใส่โคแมนที่บ้านเรานะ มีคน จะทำร้ายของพี่เขา จะทำของพี่เขาพังเหรอ <laughs> เพิ่มว่าเรามาเย็นก็เลยเริ่มเก็บของกันแล้วเผอิญอีกต่างหากว่า พี่เขาใกล้จะเก็บเสร็จแล้ว ตะโกนเรียกพี่เขาทัน พี่ก็เลยเอา เปิดมาให้ดู แต่ชอบพอดี เพราะว่าเป็นเสาตะเกียงแบบเป็นไม้ สอยมาหนึ่งอัน นี่ ส่งมอบนะครับ ส่งมอบ
คนสุดท้าย มาไกล ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินดูงานกันต่อ
ดูอะไรอีกไหม
มาช้าไปหน่อยนะครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้คงแบบว่า เห็นงานเต็มๆว่าเขามีอะไรขายบ้างแล้วได้ช้อปปิ้งเยอะกว่านี้เนาะ คราวหน้าคราวหน้า คราวหน้าจะมาตั้งแต่วันแรกเลย คือจะบอกว่าเรามาช้านะครับ แล้วก็มีบางร้านเขาเก็บไปบ้างแล้ว เราก็เหลือแค่บางร้าน แต่แคมป์น่านอนมากอ่ะ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะไปซื้อกาแฟกินซะหน่อย แล้วก็เข้ากรุงเทพ วันนี้ได้เสาตะเกียงมาหนึ่งเสา โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับวันนี้ เมื่อกี้ที่เราไปมาก็ได้เสาตะเกียงมาเสาหนึ่งเป็นเสาไม้ ราคาเขาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในงานนะครับ ก็เหลือไม่ถึงพัน เป็นไม้สักสวยดี ตอนนี้ก็แวะทานข้าวก่อนเข้ากรุงเทพ งั้นวันนี้เราก็จบคลิป กันที่นี่เลย แล้วเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร เรารอติดตามอีกทีนะครับ ยังไงฝากกดซับ กดกระดิ่ง กดทุกอย่าง Everything Jingle Bell ให้หน่อยนะครับ ลาช่องใหม่ เพิ่งเกิด ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ